มา จะมาผัดผักบุ้งไฟแดง มันยากตรงไหนไอ้แค่ผัดผักบุ้งไฟแดงไม่เห็นยากเห็นเย็นเลยมามาดู มาดูมาดู อ่า มันจะไปยากเย็นอะไรก็ไอ้แค่ผัด ผัก บุ้ง ไฟแดงทุบกระเทียมไป นี่ ไม่เห็นยากเห็นเย็นเลยใส่ลงไป ใส่กระเทียมลงไป ใส่ลงไป เออ ใส่เครื่องลงไป อยากมาเย็นตรงไหนมาดูจะทำให้ดูผัดผักบุ้งไฟแดงมันทำง่าย ทำง่ายนิดเดียว ต้องให้บอกเว้ย ใส่น้ำตาลลงไป อ่าใส่น้ำมันลงไป น้ำปรุงรสนะ ยากเย็นตรงไหนแค่ผักผักบุ้งไฟแดง โอ้ แค่นี้ก็กินได้แล้ว เวลาบอกไม่ดูไม่เบิ่งดอก เวลานั้นจะมาถามว่าผัดผักบุ้งไฟแดงทำยังไงเนี่ยมาดูมา โอ้ยน่ากิน เสร็จแล้ว ชิมก่อน เยี่ยม มันยากมันเย็นตรงไหนเวลาบอกไม่เคยดูไม่เคยมาดูเลยว่าเออเขาทำยังไงก่อนใส่อะไรก่อนมาดูนี่มันสุกแล้วนี่เห็นบ่ มันยากอะไรล่ะ ไอ้แค่ผัดผักบุ้งนี่ไม่เห็นยากเห็นเย็นอะไรเลยมา สุกแล้ว นี่ ว้าย สุกแล้ว ง่ายง่ายนิดเดียวทำเป็นเรื่องใหญ่ไปได้ผัดผักบุ้งไฟแดง นี่ เสร็จแล้วเห็นบ่บ่ยากเลยเด้ผัดผักบุ้งไฟแดง ง่ายนิดเดียว